ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาไม่ทำอะไรเลยเหรอคนนั้นอะ
ตามนั้นค่ะคุณผู้ชม
อ้าวแม่ไม่ใหญ่อะไม่ใหญ่เลย
โอ้ย ดูเรียบร้อยจัง
เอาก็ปล่อยคุณใหญ่ไปก่อนดูคุยแซ่บShow อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุ
ไปดูกันแล้ว ตาไปลาบินไปดูสิ
โอ้ยหา หา หากันบ่ได้ดอก Welcome Welcome ฝรั่งหัวใจลูกทุ่งโจนัส แอนเดอร์สัน ที่ไม่ว่าจะหยิบเพลงไหนมาร้อง ก็ดังสนั่นหวั่นไหว อัปเดตหายหน้าหายตาไปจากวงการ ตอนนี้ทำอะไรอยู่พร้อมเผยวิกฤตไร้งาน เงินหมด กล้ายอมรับความจริง ตกอับจ้า และขอเคลียร์ข่าวเมา ไม่ยอมเปิดตัวภรรยา เพราะว่าชอบซื้อกินว้ายตายแล้ว แถมคนยังมองอีกว่าไม่แมน อุ้ย ความจริงยังไงกันแน่เนี่ย ขอต้อนรับโจนัส แอนเดอร์สัน
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมายะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลายายกินน้ำลำไยน้ำไหลยายไหลย้อยรถยากล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลียวหวีเดียวหิวหวีเหี่ยวไปเหี่ยวหวีเหี่ยวมา เช้าฟาดผัดผักเย็นฟาดฟักผัดผัดผักฟักขาวจำเขียวข้างขวาความเช้าจำขาวความคำควันลำจำขาวไก่หมูมะกุ้งหุงขุนต้มตุนคุณหมูมะกุ้งปลาเก๋าสู้ซาไปชัดเชิงเซามาเสาจริงจ้ามาหายหมูหนีกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินมันกินเผือกกินเหงือกติดฟันทหารแบกปืนแบกปูนช่างมันติดเหงือกติดฟันกินมันกินเผือก นกแต่แต่บินคำเขาไปพอมีขาวมีนางขาวหมูนางเกาหลังหมูเกาหลังมีก็เกาหัวเดินไปเจอมาหน่อยอีกตัวมีนางหัวหมูห้องให้หู ไปถึงระนองระยองยะลาภูเก็ตพังงาพัทลุงปัตตานีชลบุรีเพชรบุรีสิงห์บุรีลพบุรีปราจีนบุรี สุพรรณบุรีกาญจนบุรีสระบุรีนนทบุรีจันทบุรีราชบุรีสุราษฎร์ธานีอุดรธานีปทุมธานีอุทัยธานีอุบลราชธานี ก็ยังไม่มีก็ยังไม่เจอกวางขาวให้ไปกลางเขาเดินหากลางเขาบ่เห็นกวางขาวยังลายตาลายหิวเขาเขาแรงเขาเศร้าเขาเจ้าเขาเหนียวจิ้มหมูหมึกกุ้งปลาคอปลาเข่งปลาทูกินอยู่ผู้เดียวกินมันติดเหงือกบ่เกี้ยวแต่กินข้าวเหนียวติดเหงือกติดฟันติดทั้งมือสินอนก็นอนก็รับกระชายกระซับยับไปยับมายับมาแล้วก็ยับไปยับไปยับมาเพิ่งหกเลยมุงมุงเลยมุงหมดหมดมุงเลยมุงพอมุงนอน บ่ฮู้เสียจังใดอันนี้อันนั้นกระจังสอน โอ้ยน้องสักกวางก็คอยอยู่ใสสักกวางก็คอยไปใสสักสีไปกับผู้ใด โอ้ยน้องผู้ใดเจ้าเห็นกวางขาวสร้อยเหนือสร้อยเหนือจากเขาสร้อยจำกวางเขาค่อยกับกวางขาว กวางขาวคอยใส่ โอ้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  สวัสดีครั
คุยแซ่บโชว์ยินดีต้อนรับพี่โจนัส แอนเดอร์สัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
โอ้ย
โอ้โหั
บ
ย
โอ้ย
เราจะมีแรงสัมภาษณ์เขาไหมเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวกันนะ ใน
<laughs>
ในฐานะนี่คือรายการสด
ค่ะ
ขอให้ใจก่อน
คุณคะ ปกติเพลงเปิดตัวมันจะแค่ท่อนเดียว คุณเอาทั้งเพลงเลยเหรอคะเนี่ย แล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากมากนะ คนไทยบางคนยังร้องไม่ได้เลยพี่พีเค แต่พี่โจนัสร้องได้
ชมพู่
แล้ววันนี้พี่โจนัสถอดแมสคุยกับเราได้ เพราะว่าพวกเราตรวจ เอ ที เค เรียบร้อยแล้วค่ะ
เย้
ใช่ครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้คนกลับมาติดตามพี่โจนัสมากๆอีกครั้งหนึ่งเลยใช่ไหมพี่
จริง
ครับผมใช่ครับ
พี่พร้อมนะพี่พร้อมนะ
จริงๆ เพลงกวางขาวอยู่กลางเขาเนี่ยอยู่มาก็ประมาณ
ฮะ
หก ปีได้นะครับหกปีใช่ใช่ตอนนั้นก็ดังมากในโซเชียลใน
อ๋อเหรอ
YouTube อะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ ผมก็ลองใส่เข้าไปใน TikTok แบบเล่นๆขำๆ
อืม
ตอนนั้นไม่มีผู้ติดตามเลยนะ
ค่ะ
อยู่ดีก็เข้ามาตรึมเลยนะฮะ แล้วก็ทำให้เป็นกระแสขึ้นมาคนก็ cover แล้วก็มีการเรียกร้อง วันนี้สังเกตนะฮะ ไม่ได้จบอยู่แค่กวางขาวอยู่กลางเขามีภาคสองตามมาเลยครับ
อืม อ๋อมี part one แล้วก็ part two ด้วย
part ทูมาแล้วครับผม
แล้วทำไมถึงต้องมี part two พี่โจนัส
เพราะว่าด้วยกระแสที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเหมือนแบบคนก็หิวละ คนอยากได้ของใหม่ละอยากได้ของต่อเลยนะ
อ๋อโอเค โอเคคนก็หิวแล้วโอเคเข้าใจ
ก็เลยก็เลยเป็นภาคสองซึ่งยากกว่าเดิม เพราะว่ามันเป็นภาษาอีสาน กวางขาวคอยอยู่ใสครับผม
อ๋อแล้ว
พี่ พี่ร้องได้ไหมพี่พีเคหนูถามจริงๆไม่ได้นะ
ไม่ไม่ได้คนนี้เก่ง และคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่านี่คือชาวสวีเดนที่โตในเมืองไทย
ค่ะ
แล้วสมัยก่อนจะเรียกว่าพี่โจนัสเนี่ยก็คือฝรั่งลูกทุ่ง
อืม
แต่สมัยเนี่ยคือเขาเขาเขาออกกระจายเขาทำได้หมดแล้วอ่ะเก่งมากๆเพลงนี้ตอนนี้ใน
ค่ะ
ขอบคุณครับ
TikTok มีคนตามสามแสนห้า
ใช่ครับ
เยอะมาก
ใช่ ก็ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เกินคาดนะฮะ เพราะว่า ผมเล่น TikTok แค่ปีนิดๆอ่ะ
อืม
แต่คนตามใน TikTok มากกว่าทุกช่องทาง
<laughs> เอาถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกต้องบอกนิดนึงครับว่าสามปีที่ผ่านมาชีวิตพี่โจนัสค่อนข้างลำบาก
<laughs> ครับ
ในช่วงโควิดถูกต้องไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างพี่โจนัส
ใช่ ก็จริงๆอ่ะ พอเป็นการเป็นศิลปินเนาะฮะมันก็คืองานเราเนาะมันเป็นอาชีพเรามัน
ค่ะ
อืม
เป็นช่องทางของการหารายได้ของเรา แล้วพอเจอโควิดเข้าไปนี่แบบว่าหายไปเลย
อืม
จากวันหนึ่งแบบว่าพอมีงานไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยตามที่เราจะคาดการณ์ได้ตอนนี้ก็คือหายไปหมดเลยฮะ
ครับ
ทุกสิ่งอย่างแม้แต่แม้แต่การเดินทางไปต่างประเทศไปโชว์ตัวให้กับคนไทยก็คือหมดสิทธิ์
ศูนย์หมดเลย
จบอยู่แล้วฮะมันก็เลยทำให้เราค่อนข้างเจอวิกฤตมากๆเพราะว่าไม่ได้มีการวางแผนหรือคิดล่วงหน้าว่ามันจะเป็นอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ จริงพี่ไม่มีใครคิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นและแน่นอนแหละ
อืม
ครับ
เงินเก็บของเราเห็นบอกว่าหมดเลยเหรอพี่
ใช่ตรงตอนนั้นก็คือคิดอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องกินเงินเก็บอย่างเดียวฮะ
อืม
แล้วผมพยายามประคองไว้ประคองมันก็ต่อเวลาไปเรื่อยๆ <laughs> จนเราก็เงินเก็บก็หายไปหมดเลยฮะ
หมดเลยหมายถึงศูนย์
ใช่ติดลบด้วยครับ
ติดลบด้วยพี่
ติดลบด้วยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมต้องแบบว่า ขอความช่วยเหลือจากบรรดาคนที่รักคนที่รู้จักอะไรเงี้ย
คนสนิทของเรานะพี่นะทีมงานบอกว่าตอนนั้นที่หมดช่วงโควิดนะพี่หมดเป็นหลักล้านเลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้
เงินที่เราเก็บมาตลอดเนี่ยนะ
ก็ ใช่นี่อยู่เมืองอยู่วงการมา ยี่สิบ กว่าปีนะ
ค่ะ
อุตส่าห์เก็บเงินไว้พยายามบริหารการเงินให้ดีๆนะฮะ ก็อาจจะเป็นถ้าคิดบวกมันก็เป็นเรื่องดีเนาะฮะเพราะว่าที่มีเงินเก็บก็คือพอจะมีใช้จ่ายตอนที่เจอวิกฤตจริงๆครับแต่ว่าทางด้านจิตใจนี่มันมันค่อนข้างหดหู่มากฮะ
อืม ครับ
แล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่าเรารู้สึก
อืม
fail ฮะเราจะรู้สึกแบบว่า
อืม
ทำไมเราไม่มีอะไรมากกว่านี้น้อยใจตัวเองทำไมเราไม่เก่งกว่านี้ทำไมเราไม่แบบ เอ่อหาทางอื่นได้อะไรเงี้ยรู้สึกแย่
พี่โจนัสแต่แต่ตอนนั้นเอาจริงไม่ว่าจะเป็นนักร้องพิธีกรศิลปินดารามันก็ศูนย์หมดเลยนะพี่
ครับ
แล้วตอนนั้นพี่
ใช่
ปลอบใจตัวเองยังไงอะ
ก็
ถึงขนาดไม่เออถึงขนาดไม่สบายเลยไหมถึงขนาดแบบว่า
โอ้ยตอนนี้ถามตอนนี้ยังถอนหายใจอยู่เลยนะ
เกือบเกือบเป็น depression เลยไหมขนาดนั้นไหม
ผมผมคิดว่ามีจังหวะของความซึมเศร้าเกิดขึ้นแน่นอนแน่นอนนะฮะแล้วก็
อุ้ย
บอกแบบไม่อายนะฮะผมก็มีหลั่งน้ำตาหลายครั้งเหมือนกันฮะ
อืม
ตอนที่รู้สึกทางตันรู้สึกไปไม่ได้ไม่ไปไม่เป็นไม่รู้จะไปยังไงฮะแต่ว่าเราก็ยังต้องคิดบวกว่าถ้าเรามีครบ อวัยวะครบอยู่นะฮะมีพลังที่เพียงพอเราก็ต้องหาอะไรทำอ่ะ
อืม
แล้วมันก็กลายเป็นว่าจากที่มีวิกฤตจากที่ไม่มีรายได้เลยเราก็ต้องพัฒนาตัวเองในทางใหม่ในทางอื่นก็เลยหันมาเป็นเป็นลักษณะของงาน production
อืม
งานผลิตสื่องานสร้างแบรนด์สร้างคอนเทนต์
อืม
ซึ่งหลายๆ ครั้งเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยปนกันไปนะฮะอันนี้จะเป็นจุดขายของเราจุดแข็งของเราที่เราทำได้ครับ
ครับ
เยี่ยมเลย แต่เห็นว่าก่อนที่จะมาคิดคอนเทนต์ใหม่ๆ หรือว่าลักษณะใหม่ๆ ตอนนั้นกักตัวอยู่บ้านไม่อยากออกไปไหน แล้วก็เคยคิดอยากกลับไปสวีเดนด้วยใช่ไหมคะ
มันมีหลายครั้งนะฮะในช่วงสามปีที่ผ่านมาที่ผมคิดว่า คงต้องทำใจแล้วล่ะ
อืม
คงไปต่อไม่ไหวแล้วล่ะแล้วอย่างน้อยที่สุดการเป็นประชากรของชาวสวีเดนคนหนึ่งมันจะมีสิทธิของประชากรคือ
ใช่
มีสวัสดิการมีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
คือเราเราไม่มีอะไรจะจะใช้จ่ายแล้วเราก็อาศัยรัฐบาลที่สวีเดนในฐานะที่เป็นชาวสวีเดนจริงๆก็ก็ก็ ก็วัดอยู่ฮะวัดดวงอยู่ว่าเอ๊ะมันจะต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันไปไม่เป็นจริงๆ
พี่จอนผมผมถามได้ไหมคือผมมีเพื่อนเป็นชาวสวีเดนหลายคนแล้วรู้เลยว่ารัฐบาลที่นั่นน่ะดูแลประชาชนเขาดีมาก
ครับ ครับ
แล้วทำไมตอนช่วงที่เราลำบากมากๆทำไมพี่ไม่ตัดสินใจแพ็คของแล้วไปสวีเดนเลยล่ะ
ผมก็เกือบนะ <laughs> เกือบไปแล้วแต่คิดว่า ยังไงเสียเราไม่ได้มีแค่ความเป็นนักร้องความเป็นศิลปินในเมืองไทยคือทุกอย่างเราฝากชีวิตกับประเทศไทยไปแล้ว
อ๋
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงไม่ว่าจะเป็น
อ
connection ไม่ว่าจะเป็นทางไป และเราก็ตั้งใจว่าเราอยากจะอยู่เมืองไทยฮะ
อืม
สิ่งที่มันจะเป็นอุปสรรคเหมือนแต่งงานกับใครเนาะพอมันเจอวิกฤตในชีวิตอ่ะมันไม่ใช่แบบเวลานั้นเราจะทิ้งกัน
อืม
เราต้องไปด้วยกันต่อนะฮะแล้วในที่สุดก็ก็รู้สึกว่ามันก็หาทางไปแล้วมันก็ภูมิใจในที่สุดว่าเออเรายังฝ่าฟันได้เรายังไปต่อได้และเราไม่ทิ้งประเทศที่เรารักและที่เรารู้สึกผูกพันครับ
ครับพี่ อืม งั้นแสดงว่า TikTok ที่พี่มีตอนนี้ณตอนนี้เลยที่คนตาม สามสี่ แสนคนเนี่ย ถ้าไม่มีโควิดพี่คงจะเล่น TikTok ไม่เป็น
ใช่ครับ
จริงเหรอ
น่าจะเล่นไม่เป็นหรอกครับตอนนั้นผมก็ยังรู้สึกว่ามัน ขำๆอ่ะ
อืม
รู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่วัยไหมเนี่ยมันใช่เรื่องของเรา
อืมอืม
อืม
ไหม
ค่ะ
แต่คนคนก็บอกว่าให้ให้ลองเล่นดูเล่นดูเดี๋ยวลองดู แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่เออทำตามหน้าที่ไป
งั้นแสดงว่าถ้าถ้าคือโควิดน่ะมันมีแต่มุมลบแต่ถ้าจะดึงเอามุมบวกเล็กๆมาสักจุดหนึ่งเนี่ย
ครับ
โควิดทำให้พี่เก่งเรื่องโซเชียลมีเดีย
เก่งขึ้นครับแล้วก็ ต้องขยับต้องขยันด้วยฮะคือการที่ผมทำ production ไม่ได้เป็นเรื่องของตัวเองอย่างเดียวนะสิ่งที่ผมผมพอจะทำมาหากินได้ไม่ใช่งานโปรโมตตัวเองนะเป็นงานนำเสนอสินค้าหรือว่าแบรนด์ของคนอื่นพัฒนาแบรนด์เขาสื่อสารให้เขาทำ production ให้เขามันก็เลยทำให้เราเกิด
อืม
skill ขึ้นมาใหม่ ความสามารถขึ้นมาใหม่ที่
อืม
ค้นพบตัวเองในอีกทางหนึ่งไปแล้วมันน่าจะเป็นอะไรที่ ที่ยั่งยืนได้ฮะเพราะว่าความเป็นศิลปินยังไงมันก็
ค่ะ
มันก็ไม่
มันได้
จริง
ค่อยแน่นอน
ตลอด
พี่
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
จริงจริงจริง
เนาะเนาะเออก็เรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสและหลายคนก็ได้ช่องทางดีๆ หลากหลายมากเลยนะแต่ตอนนั้นก็ต้องบอกไว้ว่า
ครับ
ตอนที่เราไม่มีงานไม่มีเงิน มันก็จะมีคำนี้โผล่ขึ้นมาก็คือศิลปินตกอับ
อืม
อยากบอกอะไรกับทุกคนที่ให้คำนี้กับเราบ้างไหมคะ
เราก็ไม่อาจปฏิเสธได้นะฮะเราก็รู้สึกเต็มๆเลยว่าเราเป็นศิลปินตกอับในตอนนั้นแล้วก็ผิดหวัง แล้วก็เสียใจ แล้วก็รู้สึกว่าอะไรที่เราสร้างไว้มันมันเหมือนมันหายต่อหน้าเลยฮะ
อืม
เราคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เลี้ยงเราจนตายนะแต่มันกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ แต่เราจะตกอับยังไงเราจะ ล้มยังไงก็คือล้มไปข้างหน้า
อืม
คือพยายามเอาวิกฤตให้เป็นโอกาส
อืม
พยายามลุกขึ้นมาใหม่นะฮะการมัวแต่อยู่แบบซึมเศร้านี่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยแล้วมันจะทำให้เราถอยหลังไปด้วย
อืม
อันนี้ผมเป็นเป็นบทเรียนที่แบบฝังใจไปเลยฮะจากเหตุการณ์นี้
อืม
เราก็เลยต้องขอบคุณโควิดที่ให้บทเรียนดีๆในชีวิตของเรา
อืม
อืม
และเราอย่าไป อย่าไปเคลิ้มกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่าไปเคลิ้มกับแสงสีนะฮะวัน
อืม
ค่ะ
หนึ่งมันไม่แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นให้ตัวเราอะ เอาแบบยึดหลักในชีวิตอะเป็นคนขยันเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนทำงานหนัก
อืม
แล้วก็อย่ายอมแพ้ ต่อไปมันก็มีสายรุ้งใหม่เกิดขึ้นแน่นอนครับ
อืม โอ้พูดดีจังเลย
ขอบคุณมากๆพี่เพิ่งจะบอกว่าเป็นแง่คิดที่ดีมากนะจากชาวต่างชาติที่มาโตที่เมืองไทยแล้วก็รักเมืองไทยมากเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามชอบที่พี่โจนัสบอกว่าล้มไปข้างหน้าอย่าล้มไปข้างหลังล้มได้แต่ล้มไปข้างหน้าหลายคนตอนนี้พยายามจะกู้ตัวเองกลับขึ้นมาหวังว่านะครับจะกู้ตัวเองจะกลับขึ้นมาจากการที่ล้มไปข้างหน้าก็แล้วกันอ่ะ
ค่ะ
พี่โจนัสนี่คือคุยแซบโชว์
ครับ
แน่นอนคำถามในการเนี้ยรายการสดด้วยเนี่ยมันต้องแซบ
ครับ
แต่ทุกคำถามบอกก่อนนะพี่โจนัสเห็นหมดแล้วโอเคใช่ไหม
โอเคครับพร้อมเตรียมพร้อมนะ
อ้าว <laughs> งั้นถามหน่อยพี่โจนัสผมมาเป็นแฟนพี่ตั้งแต่ตั้งแต่พี่กับโจนัสคริสซี่สมัยก่อน
มา
ครับ
ผมตามข่าวมาตลอดดูงานพี่มาตลอดเลย พี่โจนัสไม่เคยพูดถึงภรรยา มีไหม
ผมก็ ปฏิเสธในเรื่องนี้มาโดยตลอดแล้วก็ไม่ได้เปิดเผยในสิ่งนี้เพราะว่า คือ ความเป็นศิลปินนะเหมือนชีวิตเราเปิดในทุกจุดเราไปไหนเนี่ย
อืม
แน่นอนมันมีโอกาสสูงมากที่คนจะจำได้ บางครั้งผมรู้สึกว่าผมพีคสูงทุกคนจำได้ตอนที่ผมรู้สึกว่าผมตกต่ำสุดก็ยังมีคนจำได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นชีวิตเราอะสำนวนฝรั่งเขาคือ open book อะเป็นหนังสือที่เปิดอยู่ตลอดเวลา
อืม
ขอสงวนสิทธิ์ในบางจุดพื้นที่เล็กๆเป็นความส่วนตัวของเราบ้าง เพื่อสุขภาพจิตของเราเองเพื่อความสุขของเราเพื่อความเป็นส่วนตัวของเราครับ
งั้นแสดงว่าที่บอกพื้นที่ส่วนตัวคือพื้นที่ครอบครัวจะมีภรรยาหรือไม่มีไม่พูด
ก็เลย ใช่
คำถามต่อไปต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่ได้มาจากทางบ้านนะ
อ่ะ
ก็อยากรู้จริงๆว่าจริงๆแล้วที่ไม่เปิดเผยเรื่องของภรรยาเนี่ยเพราะว่าคุณโจนัส ชอบซื้อกินจริงหรือไม่
โอ้ เราพูดถึงความแซ่บแบบส้มตำใช่ไหม <laughs> ความแซ่บแบบปลาร้าใช่
<laughs> พี่นี่คุย
ขอขออภัย
ไหม
พี่โจนัสคุยแซ่บโชว์พี่รู้อยู่แล้วรายการเป็นแบบนี้
สำหรับคำถามนี้ด้วย มันมีข้อมูลมาอย่างนี้อะค่ะ
อันไหนตอบได้ก็ตอบ
โอ้ยแหมปะโถเอ้ยคนอย่างเรายังต้องหาซื้อด้วยเหรอ
เอ้
อันนี้
ย
แรงไหม
อันนี้คำตอบเด็ดคำตอบแซ่บเราก็มีดีในตัวของเราไม่จำเป็นแซ่บพอ
แซ่บพอไหม อันนี้คือแซ่บเราเราก็ยังคิดว่าเรามั่นใจตัวเองเพียงพอ
ค่ะ
อ่าโอเคอ่ะถ้างั้นผมขอลึกไปอีกนะพี่นะไม่ว่ากันนะคุยแซ่บโชว์นะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ
คำถามจากทางบ้านถามว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่โจนัส เป็นเกย์ไม่แมนไม่ชอบผู้หญิงหรือเปล่า
อืมอันนี้คือสิ่งที่เขาเข้าใจ logic นะเข้าใจที่มาที่ไปของคำถามนะฮะไม่ได้เป็น
ค่ะ อืมอย่าเล่นอย่างนี้สิ
ไม่ได้เป็น
เมื่ออย่าอย่าเล่นมือแบบนั้นสิอย่าเล่นมือแบบนั้น
<laughs> ไม่จริงๆคือ ผมคิดว่าดูออกนะดูน่าจะดูออกว่าเราเราเป็นคนที่ชอบผู้หญิงนั่นแหละเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นเกย์หรอกแต่ว่า
อืม
เออเป็นแค่เรื่องของการขอเป็นส่วนตัวเฉยๆครับจริงๆครับ
อ่ะโอเค personal space ตรงนั้น
อืม
ใช่
อ่ะชมพู่
อ่ะ ยืนยันตรงนี้ช่วยสรุปให้ด้วยว่า ดังๆตรงนี้เลยแมนทั้งแท่งนะพี่โจนัสเนาะ
แม้ทั้งแท่ง
เออ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่โจนัสเข้าใจเข้าใจคำ
ไม่ใช่มันเป็นคำภาษาไทย
สะดุ้ง
ว่าแมนทั้งแท่นไหม
รู้เข้าใจ
อ๋อ
เข้าใจแมนทั้งแท่งฮะทั้งตัวเลยครับผม
นะแต่
ร้อย
พี่โจนัส
ว่าจะเป็น
เปอร์เซ็นต์
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทุกวันนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นคำถามที่เปิดกว้าง
แมนเลยครับผม
จริงจริง
แล้วนะใครจะเป็นอะไรเพศไหนสภาพไหนมีความสุขได้ทั้งนั้น
งั้นผมขอถามคำถามหนึ่งนอกเหนือจากสคริปต์ได้ไหม
ใช่ ได้
ในตัวเราอ่ะพี่พี่ว่าพี่เป็นคนไทยกี่เปอร์เซ็นต์เป็นสวีเดนกี่เปอร์เซ็นต์
เออ
ผมคิดว่าถ้าประเมินจากปริมาณปลาร้าที่เข้าไปในสายเลือดไปแล้วนะฮะ
โอ้ยเอ็นดู
ตอนนี้ก็คือสามารถยืนยันนอนยันได้แล้วนะครับ ผมว่ามันน่าจะถึง แปดสิบเก้าสิบ ไปแล้วครับ
เหรอคิด
ในความเป็นไทยอะเนาะ
ไม่แต่ต้องชมพู่ต้องเข้าใจนะว่าช่วงที่ชีวิตลำบากเนี่ยเขากลับไปอยู่สวีเดนเขาสบายกว่านี้เยอะมากแต่เขาไม่กลับเว้ยเขาบอกว่าขออยู่เมืองไทยลำบากก็ลำบาก
ค่ะ อืม ค่ะ เขาเคยพูดมานานมากแล้วเพราะว่ารักเมืองไทยมากๆผู้คนเอ่ยอาหารเอ่ยหลากหลายอย่างแล้วที่สำคัญอย่างที่บอกเพลงที่เขาร้องพี่พีเคคนไทยเองอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ยังร้องไม่ได้เลย
อ่ะจริงพี่ก็ร้องไม่ได้
ชามเขียวชามขาวชามขาวฟ้ามตั้มพูดสิ
แป๊บหนึ่งกวาง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกวางเดี๋ยว
คุยกับใครอ่ะ
ครับครับครับ
กวางขาวกวางเขาชื่อเพลงชื่ออะไรนะพี่
กวางขาวอยู่กลางเขาครับ
กวางขาวอยู่กวางเขา
กลาง
ดูสิเห็นไหมคือ
กลางเขา
เขามีความสามารถจริงๆแล้วก็รักเมืองไทยมากๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนก่อนเข้าคำถามตอนพี่โจนัสถามหน่อยดิอยากรู้ส่วนตัว
ครับ
ทำไมถึงรักเมืองไทยขนาดนี้
อืม
คือ โอเคเราคิดว่าเราโชคดีเนาะ การวางแผนชีวิตของโจนัสมันไม่สามารถที่จะวางแผนได้มันเป็นอะไรที่บังเอิญมากเลยนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ตัดสินใจย้ายเมืองไทยผมตามพ่อแม่มาตอนยังเด็กอยู่ใช่ไหมแต่พอมาถึงเนี่ยเราก็โชคดีมากได้ไปสัมผัสกับวิถีแบบชาวบ้านจริงๆ
อืม อืม อืม
ต่างจังหวัดด้วยเราก็ได้เห็นความเป็นไทยที่แท้จริง ที่ปูเสือกินข้าวชวนกันกินคนแปลกหน้าไม่รู้จักกันมาก่อนเฮ้ยยูส้มตำยูอะไรเงี้ยคือบรรยากาศที่แบบว่ามาด้วยความจริงใจมาด้วยความแบบ
อืม
เปิดรับต้อนรับ
อืม
แล้วก็สิ่งนี้มันมันมันปรากฏที่ทุกจุดเลยจริงๆนะในประเทศไทยนะฮะแล้วก็คือคือที่ที่เมืองไทยนี่ถือว่าเราเราโชคดีในแง่ของที่ท่องเที่ยวอาหารการกินอะไรทุกอย่างที่มันสะ
ใช่
สะดวกแล้วก็สมบูรณ์แบบแต่ว่าที่มันเป็นเสน่ห์แท้จริงคือคนไทยครับผม
อืม
โอ้ขอบคุณแทนคนไทยทุกคนด้วยนะค
นี่เลยครับ
และ
ะ
ผม
จะบอกว่าคนไทยทุกคนรักพี่โจนัสมากนะ
น่ารักมาก
โอ้ขอบคุณครับ
ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันนะอ้าวชมพู่ต่อ
จ้ะมาอยู่เมืองไทยรักเมืองไทยแต่ก็เคยมาป่วยเกือบตายที่นี่ด้วยเกิดอะไรขึ้นพี่
ใช่ครับ อันนั้นคือตอนที่แค่จะประมาณยี่สิบนะฮะอายุแค่ยี่สิบนะฮะแล้วก็ไปจิตอาสาช่วยเหลือผู้พวกชาวเขาใ
ค่ะ
อืม
กล้ๆชายแดนไทยเมียนมาครับผม
อ่าครับผม
ค่ะ
แล้วก็ตรงนั้นนะมันที่แม่สอดฮะจะเป็นแม่น้ำเมยใช่ไหมเราก็ล่องแม่น้ำไปก็ไม่ได้คิดอะไรก็สนุกสนานกันไปตามปกติแต่กลับมาเมืองกลับมาที่กรุงเทพประมาณเดือนหนึ่ง อยู่ดีก็เป็นไข้ไข้แบบพุ่งสูงมากเลยสี่สิบ
พี่เดี๋ยวสี
สี่องศาเลยฮะ
่สิบนี่คือช็อกตายได้แล้วนะ
ใช่ก็นี่ไงฮะแล้วแล้วก็กินพาราเพื่อให้มันลด
อืม
ลดไปแค่ จังหวะสั้นๆแล้วมันก็พุ่งขึ้นอีกแล้วไปอย่างเงี้ยจนในที่สุดที่น่าตกใจมากที่สุดก็คือเริ่มถ่ายเป็นเลือดเริ่มปัสสาวะเป็นเลือดออกมา
อืม
อุ้ย
แล้วตัวอ่อนแออาเจียนแบบว่าแต่ ข้อเสียก็คือดื้อไม่อยากจะไปหาหมอคิดว่าเออไอการเป็นไข้มันก็เป็นเรื่องปกติเดี๋ยวมาหาเอง
อืม อืม
ค่ะ
แต่มันไม่ไหวจริงๆฮะพอถึงเวลาอ่าโอเคงั้นไปโรงพยาบาลพอตรวจปรากฏว่าเป็นไข้มาลาเรีย
โอ้
ตกใจ
อุ๊ย
ชมพู่มาลาเรียเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนี่
หนักหนักมากพี่
หนักไหม หรอ
หนักแล้วถ้ายิ่งไม่ไปโรงพยาบาลให้แบบทันท่วงทีอะค่ะ ก็ตายได้เลยนะ
เอ้าแล้วแล้วแล้วตอนนั้นรอดได้ไงพี่
ใช่แล้วก็ ตอนนั้นก็คือเสียเลือดเสียเลือดไปพอสมควรฮะถ่ายออกเป็นเลือดไปแล้วต้องรับบริจาคเลือดถึงจะรอดแล้วก็ต้องรักษาตัวผมนอนอยู่นอนเตียงแบบประมาณเกือบเดือนหนึ่งเลยนะฮะพอถึงเวลาเริ่มรู้สึกดีนะฮะมันไม่มีแรงแม้แต่จะเดินอยู่แค่นี้
ค่ะ อ๋อ
อืม
ไม่มีแรงเลยฮะ
อืม
แต่ว่าเป็นบทเรียนชีวิตว่าอย่าไปดื้อ
นะ
<laughs> คือ
เอ้า
ป่วยก็หาหมอ
ถ้า
งั้นงั้นขอความความรู้หน่อยเพราะไม่เคยรู้ว่าคนเป็นโรคมาลาเรียเป็นยังไงสมมติถ้าเป็นมาลาเรียรู้ว่าเป็นจริงๆแล้วถ่ายออกเป็นเลือด
ครับ
ไปโรงพยาบาลเลยไหม
ผมผมคิดว่าไม่ควรจะรอจนถึงตอนนั้น
เอาละโอเคโอเค
<laughs> ไม่ควรจะเป็นแบบอย่างที่ผมเป็นนะฮะเพราะว่าคือเป็นไข้หนักเป็นไข้สูงควรจะไปตรวจเลือดซะก่อนว่าเป็นอะไรกันแน่เพราะว่าบอกเลยว่ามาลาเรียมันไม่ได้อยู่ในสายตาไม่ได้อยู่ในหัวคิดเลยจริงๆเพราะว่าประเทศไทยค่อนข้างน้อยมีแต่ป่ามีแต่แบบ
อืม
ริมชายแดนหรือว่าที่ที่แบบกันดารมากๆถึงจะพอมีบ้างฮะ
อืมอ่ะ
ค่ะ
ครับผม
เอาอย่างนี้เราพักกันสักครู่ตรงนี้นะเพราะว่านั่นคือหนึ่งปมในใจนะมีอีกอย่างก็คือว่าพี่โจนัสของเราเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุชนมอเตอร์ไซค์และคนขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
เสียชีวิตจะเป็นยังไงสักครู่ที่คุยแซ่บโชว์ครับ มากๆเลยนะครับที่ช่วยบ่ายวันพฤหัสแบบนี้พวกเราที่คุยแซ่บโชว์มาคุยกันต่อ โรคมาลาเรียนี่คือหนึ่งปมในใจที่ผ่านมาได้แต่เป็นหนึ่งปมในใจที่พี่โจนัสมีก็คืออันนี้ผมไม่รู้ว่าจริงไหมนะพี่นะทีมงานบอกว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตพี่เคยขับรถชนมอเตอร์ไซค์ แล้วมอเตอร์ไซค์ตาย
ผมไม่ได้เป็นคนขับฮะตอนนั้นอายุสิบสี่นะฮะแต่เบียดกันอยู่ในรถกระบะอยู่ต่างจังหวัดฮะ
อ่า
ค่ะ
มันก็เบียดกันหลายๆคนเป็นสิบกว่าคนเลยนะฮะในหนึ่งกระบะ
ในในเมืองไทยเหรอพี่
อะไรนะฮะ
ในเมืองไทยเออ
ในเมืองไทยครับแถวโคราชครับผมแล้วอันนี้บอกเลยฮะสารภาพว่าทุกวันนี้ผมไม่ขี่มอเตอร์ไซค์เลย
กลัวไปเลย
หรอ
ผมกลัวฝังใจเลยนะฮะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยสมัยนั้นมันมีแค่สองเลนสวนทางเนาะพอสองเลนนะฮะแล้วเราใจร้อนไปวันศุกร์อยากจะกลับบ้านคนขับก็เลยแซงแซงแล้วไม่เห็นพอดีมันมีมอเตอร์ไซค์มาพอดี
อ่าใช่
ตุ้มเลยหลบไม่ทันแต่พยายามหลบพอหลบนี้ก็คือหมุนข้างทางลงไปในนาเลยซึ่งมันต่างแล้วระดับลงมา
อ่า ครับ
ทุกคนก็สลบ แล้วก็เป็นที่น่าใช่ทุกคนสลบแบบ
โอ้โฮทุกคนบนรถสลบหมดเลยเหรอคะ?
แบบวุ่นวายไปหมดเลยนะฮะแล้วก็ที่น่าเสียดายก็คือมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตไป
อืม
ผมก็ในระหว่างที่เกิดเหตุการณ์ช็อกเป็นลมเลย แล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยข้างผมเนี่ยหลอนมากเลยฮะ มือของมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ข้างเบาะผมเลย
บ้า มา
ใช่
อ๋อมือเขามือเขาขาด
ไงอะ
ใช่
เลยเหรอคะ?
ใช่มือขาดฮะแต่ว่าโอ้วันนั้นที่แบบเป็นบทเรียนเหมือนกันนะฮะว่าเราต้องระวังตัวดีๆนะฮะบนท้องถนนนะฮะอย่ารีบร้อนนะครับแล้วก็
อ๋อ
ก็โอเคทุกคนส่วนใหญ่ปลอดภัยแต่น่าเสียดายนะฮะชีวิตคนหนึ่งต้องจบลงไปที่ไม่ควรที่จะ
ค่ะ
แล้วแขนเขาข้างหนึ่งมาตกอยู่ข้างพี่ในรถเนี่ยนะ
จบลงไป ใช่อยู่บนบอร์ด
โอ้โหชมพู่แล้วกระเด็นยังไงอะ
แล้วมันฝังใจนะอย่างเงี้ย เวลานึกนึกภาพอ่ะ
อ่ะ อ่ะสมมตินะสมมติขับตามสมมติขับตามสิบล้อใช่ไหมเราจะแซงปั๊บรถอีกครั้งพุ่งมาเป็นมอเตอร์ไซค์ชนเป้งแล้วแขนหลุดโอ้โ
ใช่
อืม
ห
ขาดเลยขาดแล้วอยู่บนบอร์ดเราเลยแล้วก็ช่วงนั้นน่ะมันมันต่างจังหวัดเนาะแล้วมันบ้านนอกจริงๆมันไม่มีรถพยาบาลด้วยอะไรด้วย
ค่ะ
หลายปีมาแล้วนะฮะสามสิบปีที่แล้วก็เลยแบบว่าไปโรงพยาบาลก็ต้องนอนกระบะข้างหลังเนี่ยมันตื้นตื้นตื้นเกิดกดบีบแต่อย่างนี้ไปตลอดทางนี้แบบเป็นอะไรที่ฝังใจนะฮะ
อืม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 
แต่ก็รอดมาได้แต่มีอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องตายๆเหมือนกันแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเกี่ยวกับแฟนคลับ
อ่ะ ผ่านมาได้
แฟนคลับขู่จะฆ่าตัวตาย
อืม อืม
เกิดอะไรขึ้นพี่
ทำไมเขาโหดขนาดนั้นพี่
คือคือคงจะแบบว่าคลั่งหน่อยมั้ง <laughs> คือผมพยายามที่จะใจดีตลอดนะกับแฟนเพลงใครทักมาผมก็จะพิมพ์ด้วยตัวเองนะพิมพ์ตอบแชทตอบไลน์ตอบคอมเมนต์อะไรต่างๆใน Facebook แต่ว่าบางคนเนี้ยมันแบบมันตื้อมากมันแบบย้ำมากเลยแล้วคนเนี้ยคือพอเราไม่ให้ความสำคัญพอ
อ่า
เขาก็จะพิมพ์ย้ำอยู่แล้วถึงขั้นแบบพูดขู่ออกมาเลยบอกว่าเอองั้นเราไม่อยู่ดีกว่าชีวิตนี้ไม่ต้องอยู่อีกต่อไปก็เลยโอ้ตกใจหมดเลยเราก็ใจใจเสียไปเลยนะเราไม่อยากจะเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้กับแฟนคลับเราอะฮะ
เอาแล้วตอนนี้เขาเป็นไงอ่ะ
ก็ไม่รู้อีท่าไหนก็ก็อยู่ดีพิมพ์แบบนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าวิธีแบบนี้คือเราจะพูดซอฟต์อย่างเดียวไม่ได้เราต้องพูดแรงๆนะ
ครับพี่
น้องพูดแบบนี้ไม่ได้ถ้าพูดแบบนี้พี่บล็อกเลยนะ
อ่า
อืม
แล้วมันก็เลยหายเลย
อ๋อ
คือเขาคงไม่ได้คิดจะทำจริงๆแต่ว่ามันเป็นแค่การเรียกความสนใจใช่น้อยใจฮะ
น้อยใจใช่ไหมอ่าเข้าใจพี่จะบอกว่าจริงๆแล้วมีเรื่องราวคุยกับพี่แชวนี่อีกเยอะแยะมากมายเลยนะวันหนังวันหลังนะพอเพลงดังมากกว่านี้อีกวันหลังว่างน่ะแวะมาที่คุยแซ่บโชว์นะพี่นะพี่โจนัสขอบคุณมากเลยนะยินดี
ครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมาก
ได้เจอมากเลยครับ
ๆ ค่ะ
ขอบคุณยินดีมากด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
ดูคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ